นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุทาเนนะปมาเทนะสัญญเมนะทะเมนะจะ ทีปังกริยาทะเมทาวียังโอโคนาภิกิรติ ติ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่าน สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ผู้น้อมนำเอาภัตตาหารมาถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในเช้าวันนี้ทุกท่านทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายนะครับที่วันนี้ได้นำภัตตาหารมาทำบุญกันอีกเช้าวันหนึ่ง วันนี้เป็นวัน เทศกาลตรุษไทย วันที่สอง เราทำกันสามวันคือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันการทำบุญช่วงวันตรุษไทย โดยวันนี้ก็จะขอใช้เวลาอันมีค่านี้นะนำบุญนำกุศลเกี่ยวกับการฟังธรรมมาฝากท่านทั้งหลาย นะเช้านี้ก็ได้บุญจากการทำทานเรียกว่าทานมัย บุญจากการสมาธิเรียกว่าศีลมัย และบุญจากการฟังธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เรียกว่าธรรมัสวนะใหม่ เมื่อวานได้กล่าวถึงนะเรื่องของกรรม นะซึ่ง กล่าวไปท่านทั้งหลายก็ทราบว่ามีสองอย่างก็คือกรรมดีกับกรรมชั่ว กรรมดีก็ส่งผลให้ไปเป็นมีความสุขมีความเจริญกรรมชั่วก็ส่งผลให้มีความทุกข์ความเดือดร้อน ซึ่งกรรมทั้งสองนั้นเกิดจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้นวันนี้ก็เลยนำธรรมะอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกรรมก็คือเรื่องของตัว มาฝากท่านทั้งหลายอาจจะเป็นบุญเป็นกุศลสืบต่อไป ซึ่งเป็น แสงแห่งปัญญาแสงแห่งธรรมที่แสงสว่างเหนือด้วยปัญญานั้นไม่มีในอัตนะถกรณกถา พรรณนาถึงอุบาย เครื่องกระทำที่พึ่งของตน เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้สดับและนำไปเป็นเครื่องปฏิบัติดัดกายวาจาใจ ของตนเพื่อให้ได้รับผล ก็คือทำตนให้เป็นที่พึ่งที่พำนักต่อไป ท่านทั้งหลาย อันธรรมดาบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ต้องมีที่พึ่งพำนักของตนตามฐานะแรกเกิดก็ได้บิดามารดาเป็นที่พึ่ง ญาติมิตรอุปถัมภ์ค้ำชูเมื่อเติบโตขึ้น ก็ได้อาศัยครูอาจารย์แนะนำ สั่งสอนศิลปะวิทยา ยิ่งกว่านั้นยังต้องผู้นำอีกด้วย เราจึงมีชีวิตอยู่ในโลกด้วยความสุขสวัสดี แต่ที่พึ่งดังกล่าวนี้ คงยังไม่พอ เพราะเป็นที่พึ่งภายนอก จะเป็นที่พึ่งตลอดไปก็หาได้ไม่ เช่นบิดามารดาเป็นต้นย่อมไม่อาจเป็นที่พึ่งของเราได้ตลอดไป เพราะท่านย่อมมีโอกาสที่จะจากหายตายจากไป ฉะนั้นจึงจำเป็นที่อย่างยิ่งที่บุคคลพวกเราจะต้องทำที่พึ่งอันแน่นอนอย่างแท้จริง สม ด้วยพุทธภาษิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในธรรมบทขุททกนิกายว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ พึ่งคนอื่นชื่นใจเป็นบางครั้ง ไม่เหมือนดังพึ่งตนผลสุขี พึ่งเขาได้ก็เพราะเราทำความดี ตนเป็นสีของตนผลจึงตาม แต่ว่าเมื่อเป็นตนของตนแล้วจะเป็นที่พึ่งได้ทีเดียวก็หาได้ไม่ เพราะบางคนก็พึ่งตนเองได้บางคนก็พึ่งตนเองไม่ได้ ถ้าตั้งตนไว้ไม่ชอบด้วยระบอบศีลธรรม มีการประพฤติทุจริตเป็นต้น เกียจค้านไม่หมั่นทำการงานมัวเมาในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เช่นนี้ ชื่อว่าทำตนให้เป็นที่พึ่งพำนักไม่ได้ เหตุที่ทำตนให้เป็นที่พึ่งพำนักได้นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงชี้อุบายอันวิจิตรดังพุทธภาษิตในธรรมบท ขุททกนิกายได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า อุฏฐาเนนัปปมาเทนะสัญญเมนะทะเมนะจะ ทีปังกริยาทะเมธาวียังโอโคนาภิกิรติ บุคคลพึงกระทำที่พึ่งคือเกาะ ซึ่งห้วงน้ำไม่อาจท่วมด้วยความหมั่น และด้วยความไม่ประมาท ด้วยความสำรวมและด้วยการข่มใจ พระพุทธภาษิตนี้ทรงตรัสสอนให้ทำที่พึ่งอย่างมั่นคงโดยใจความก็คือตรัสสอนให้สร้างตนเอง เหตุที่พระองค์ทรงตรัสเปรียบเทียบที่พึ่งด้วยเกาะก็เพราะหมู่สัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมตกอยู่ในกระแสแห่งความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลก ดุจคนผู้อยู่ในทะเลมีความกลัวภัยทางน้ำ ก็พยายามหาที่เกาะที่พึ่งที่อาศัย เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตฉันใด สัตว์ผู้ตกอยู่ในทะเลคือความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลก ก็จำต้องแสวงหาที่พึ่งพำนักในโลก ฉะนั้นเกาะอันจะเป็นที่พึ่งพำนักได้อย่างต่ำได้แก่สร้างตนเองให้เป็นปึกเป็นแผ่นแน่นหนา ซึ่งทำตนให้ได้รับความสุขทั้งยังอุดหนุนเกื้อกูลแก่คนอื่นอีกด้วย ไม่ตกอยู่ในห้วงแห่งหายนะอย่างสูงท่านหมายถึงพระอรหัตผลซึ่งเป็นคุณยอดเยี่ยม ซึ่งห้วงน้ำกิเลสไม่อาจท่วมให้ทำลายให้จมได้ คนเราเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องพยายามสร้างตนเองให้เป็นที่พึ่งพำนักของตนจนได้ และที่จะชื่อว่าสร้างตนเองจนเป็นที่พำนักได้นั้น ก็ได้แก่มีทรัพย์สำหรับใช้จ่ายใช้สอยโดยไม่ขาดแคลน ทั้งไม่ลำบากด้วยที่อยู่อาศัยตลอดจนผ้านุ่งผ้าห่มแต่สิ่งเหล่านี้ อาจจะวิบัติเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยเหตุนานาประการ เมื่อบุคคลตั้งตัวไว้ไม่ดีก็จะดำเนินไปสู่ทางแห่งหายนะ ซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เหตุที่จะถึงความวิบัตินั้นเปรียบด้วยห้วงน้ำอันเป็นเครื่องทำลายเกาะให้จมลง คือได้แก่ผู้ประพฤติตนไม่ดีทำความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ตน จนสร้างตนให้ดีไม่ได้ หรือสร้างตนได้แล้วแต่กลับดำเนินทางไปสู่หายนะเสื่อมเสียหาย เครื่องทำลายล่มจมเช่นนี้เรียกตามศัพท์ธรรมะว่าโอคะ ห้วงน้ำคือมีสี่ประการ หนึ่งกาโมคะ ห้วงน้ำคือกาม สองพระโวคะ ห้วงน้ำคือภพ สามทิฏโถคะ ห้วงน้ำคือทิฏฐิ สี่อวิชโชคะ ห้วงน้ำคืออวิชชา ดังได้อธิบายต่อไป หนึ่งกาโมคะคือห้วงน้ำคือกาม ได้แก่ความเพลิดเพลินมัวเมาในกามารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่า พอใจน่าปรารถนารักใคร่ เรียกว่ากาม เพราะเป็นกิเลสที่ทำให้ใคร่ เมื่อบุคคลติดอยู่ในกามเสียแล้วย่อมเพลิดเพลินหมกมุ่นมัวเมาไม่ได้เอาใจใส่ สนใจทำกิจการงานอื่นๆ ทำงานที่ทำก็ไม่สำเร็จ เป็นเหตุให้ได้รับความล่มจมเสียหาย ดังนั้นจึงจัดว่าเป็นห้วงน้ำทำลายการสร้างตัวประการหนึ่ง สอง พระโวคะห้วงน้ำคือภพ ได้แก่ความติดอยู่ในภาวะของตนอันเป็นที่น่าพอใจ ความดิ้นรนในอันที่จะหลุดไปจากภาวะของตนที่ไม่ชอบใจ และความทะเยอทะยานในภาวะอันตนชอบใจที่ยังไม่ได้ ไม่ถึงชื่อว่าภพ เพราะกิเลสเนื่องด้วยภพคือความมีความเป็นไปกล้าแข็ง จึงก็จะชักพาให้สนุกสนานระเริงใจติดอยู่ในอบายมุขมีสุรานารีเป็นต้น จนถอนตัวไม่ขึ้นก็ต้องประสบทุกข์อันเกิดจากความสิ้นเปลืองความทรุดโทรมแห่งร่างกาย ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ ความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ดังนี้เป็นต้นร่ำไป ฉะนั้นภพจึงเป็นห้วงน้ำที่ทำลายการสร้างตัวอีกประการหนึ่ง สามทิฏโถคะห้วงน้ำคือทิฏฐิ หมายถึงความเห็นผิดจากทำนองคองธรรมอันเป็นเหตุชักนำบุคคลให้ประสบความล่มจมเสียหายตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ ดังนั้นทิฏโถคะจึงนับว่าเป็นห้วงน้ำทำลายการตั้งตัวอีกประการหนึ่งสุดท้ายอวิชโชคะ ห้วงน้ำคืออวิชชา ได้แก่ความเขลาไม่รู้จริงไม่สามารถประกอบการงานน้อยใหญ่ได้ ไม่มีทางที่จะสร้างตัวให้เจริญได้เหตุนั้นอวิชชาจึงนับว่าเป็นห้วงน้ำอันทำลายการสร้างตัวของบุคคลเป็นประการสุดท้าย โอคะห้วงน้ำทั้งสี่นี้ล้วนทำลายความดีให้สูญสิ้นไปทั้งนั้น บุคคลควรละมันเสียแล้วดำรงตนอยู่ในธรรมะสี่ประการเรียกว่าอุทานะ ความหมั่นสองอัปปมาณะความไม่ประมาทสามสัญญมะความสำรวมสี่ธรรมะความฝึกตนรวมเป็นสี่ประการอธิบายว่า อุทานะความหมั่นเป็นเหตุให้บุคคลตั้งตัวได้ แม้จะแสวงหาทรัพย์ใดๆก็ย่อมประสบความสำเร็จด้วยอนุสาสนีพุทธภาษิตว่า อุทธาตาวิทเตทะนังแม้นผู้ใดมีธุระประกอบกิจใจก็คิดแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนทำการงานให้เหมาะเจาะจำเนียนผลของเพียรย่อมได้ทรัพย์ไม่อับจนสองอัปปมาทะความไม่ประมาทมัวเมา มีลักษณะทำให้บุคคลตื่นตัวรู้ตัวอยู่เสมอมีความไม่ประมาทย่อมประสบความสำเร็จ ในการตั้งเนื้อตั้งตัวได้เป็นอย่างดี สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญผู้ไม่ประมาทว่าไม่ตายโดยใจความว่าแม้ตายแล้วก็เหมือนยังมีชีวิตอยู่ด้วยอำนาจคุณงามความดีเกียรติยศชื่อเสียงที่เขาได้สร้างไว้ด้วยความไม่ประมาทนั้น สามสัญญมะความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ มิให้ยินดียินร้ายจนเกินควรในเมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นริมรสถูกต้องโผฏฐัพพะย่อมรักษาตนให้เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาด ปราศจากเครื่องเศร้าหมองและความชั่ว ถ้ามีความปลอดโปร่งทั้งในทางโลกและในทางธรรมสุดท้ายธรรมะความฝึกฝนอบรม หมายถึงความฝึกหัดกายวาจาใจของตนให้อยู่ในแนวทางที่ชอบ ย่อมนำให้ประสบความสำเร็จความสุขสวัสดิ์ด้วยอนุสาสนีคาถาว่า อัตตาสุทันโตปุริสสะโหติ ถ้าขาดการฝึกตนผลคือโง่เขาเป็นโล่ปิดดีอย่างผีสิงถ้าฝึกดีมีราคาประชาชิงตนก็ยิ่งสุขสวัสดิ์เพราะหัดดี ท่านทั้งหลาย พุทธบริษัทเมื่อทราบชัดโดยหลักการ สร้างเกราะที่พึ่งพำนักแก่ตนแล้วไม่ประมาท บำเพ็ญตนให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบ ก็จะประสบความสำเร็จในการสร้างเกาะที่พำนักตน ซึ่งห้วงน้ำคือกิเลสไม่สามารถท่วมท้นได้ ดังนัยยะเทศนามาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้